รอดสี่ได้ลง YouTube กูพูดเลย <laughs> กูพูดเลย no perk ทั้งตี้เนี่ย ถ้าในเมื่อเราเอา perk ไปแล้วเราตาย ก็ไม่ต้องเอาไป เอาไปทำไม
<laughs> เอาเรื่องคือ
จะหาไปไหนนะตีเนี้ย
โคตรคอนเทนต์อะ
อ่าฮะ
แต่ชอบนะเล่นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
โดนแบบไม่มีสติด้วย
คอนเทนต์เกิน
ฆาตกรก็คงงงอะ
ฆาตกรงงไอ้ทีนี้
ฆาตกรเบื่อเฮ้ยนี่พวกนี้มันเล่นอะไรกันวะ
มึงเล่นจุติกันเท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไมมึงไม่เอา perk อะไรไปสักอย่างเลย
เอาจุติน้อยๆไปกันเหรอจุติ7นี่แหละ
มีที่ไหนเป็นโรคซับจางอยู่อ๋อซับจางซับจางนี่ต้องไปหาหมอนะ
อืม ครับ
ตอนนี้จุติน้อยสุดนะฮะคือจุติ1
นี่กูเอาลอรี่จุติ26ไปเลย
<laughs>
นี่ผมว่าไม่อยากจะพูดเลยจะตีหก
ไอ้จุติ 6 จุติ56ตอนนี้จุติ56สุดละ
เออนะ
ให้ผมเอาหลุม
เอาไหล
เอาเยอะๆไปแต่ว่า
ไปว่ะ
ฆาตกรก็งงอะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อะไรของมันวะ
หลุบเอาไปแล้ว
อ้าวเหรออ้าวอ้าว อ้าว ผมก็เอาหลุมไปเพราะว่าผมไม่มีเค้กแค่ดีตัวคอยเลยนะลืม
อ้าว อ้าวหลุมอะไรกับอะไรอะเนี่ย
<laughs>
อย่าบอกบ้านใหญ่กับบ้านเล็กนะ ขัดกันตายเลยนะ
สมแล้วเนี่ย เอาแล้วอ้าว
เอาอะไรไปอะ
ออกมาแล้วหลุมบ้าน
หลุมบ้านเล็ก
กระท่อมนี่คือบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่นะ
ใช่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 กระทำบ้านเล็ก
โอเคโอเคโอเค
กระท่อม
รอดไปรอดไป
โอเค เกือบ
ถ้าเอาไปบ้านใหญ่บ้านเล็กนี่ขัดกันตายห่าเลย
สุ่มอะสุ่มเลยแหละ
เอางี้แจก DLC
ใคร
รอบตีทั้ง อะไรนะ
อ่า
รอดสี่รอดตี้ รอดตี้ถ้ารอดสี่แจก DLC
อ่ารอดสี่
อ่ะ
โอ้ย
แจก DLC ทุกคนเลยเหรอสวย
นี่อ่ะเออ
เอาแล้วมึง
โอ้โหแล้วดูด่านดิ
เอาละ เครียดแล้วแล้วดูด่านดีอย่างเหี้ยเลย
ด่านน่ากลัว
โอ้
<laughs>
บาดมากกาด
ดีล่าสุดนะ
เล่นทำไม ขอ ขอขอขอ
ล็อกเครื่องนะ
อะไรนะขอถอนสิทธิ์
ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
ขอสละสิทธิ์เจอกระดาษไม่ให้ไม่รู้
เออถ้าแจก DLC
กูเล่นมือใหม่อ่ะ
นี่เลย ไฟไหนอ่ะ
เอ้ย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  ไม่มีใครเป็นผู้ชายใช่ปะ ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้
ไม่
เดินผ่านตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ไมเคิลปะวะหรืออะไร
ตัวใหญ่เลยอะ
มันดูแบบตัวใหญ่อะเออ
เวทโอเค
ไมเคิลจริงด้วยกูว่าแล้ว
โอ้ไม่ขึ้น
เราจะโดนจับแทงซีมจังหวะนี้
ไอ้ <laughs> แล้วคือไม่มี perk อะไรที่หนีได้เลยอะ
นี่ก็มีนั่นเลย
ทุกคน no perk ในด่านที่ไมเคิล
เคย
phase 3
เคยแล้ว มันดูดผมแล้ว
เคยผ่านการแข่ง เจอตัวไมเคิลนี่แหละเล่น no perk นี่แหละเคยผ่านการแข่งมาแล้ว
เอ้
อืมเขาโซเซียนว่ะโซเซียน
งั้นผ่านการแข่งก็ต้องพาเรารอดให้ได้นะ
อะ
คนที่ผ่านการแข่งมาแล้วต้องพาเรารอดให้ได้นะ
<laughs>
เขาไล่ผม
ต้องฟังเสียง ไมเคิลอ่ะ
พี่เก่งไม่ได้พาใครมาใช่ไหมพี่
ไม
หืม่
มีรูนะ
ไม่ได้พาใครมาเนาะ
มีรูนะ มีรูนะ
รู้แหละ
ชูก้าชูก้าลูนชูก้าชูก้าชูก้า
โอเค
โอเค
ลูน
ไปแล้ว
ปล่อยเครื่องรถอะ
เฮกรูนนั่นแหละ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ชูก้าชูก้าลูน
ด่านนี้เจอไมเคิล ถ้ามันได้ไมเคิล jump scare อ่ะ แล้วก็
อาจารย์เอ
มันก็เอาลงได้อยู่นะ
สรุปแม่งเอามาสองอย่างเลยหลุมศพจูดิตกับไอ้รากเงามัน
ไปเชี่ย
phase 3 ulti จับแทงเรียบร้อย <laughs> phase
โหแล้วนานด้วยนานด้วยไง
นานด้วยอะ phase 3ไม่จำกัดหรือเปล่าวะเนี่ย
เขาออกป้ายดุมศพนะ
อา ไม่จำกัดนี่ก็ ไอจับแทงก็ดูดนะจับแทงก็
เขาดูด
ก็ทั้งสองอย่าง
ดูนานอยู่
เขาดูดนี้หมดแล้วเขาดูดนี้หมดแล้วเขาดูดนี้หมดแล้วเขาไปกับคนอื่นแล้ว
งั้นน่าจะเอามาสองอย่างเลยหรือเปล่าวะ
จับแทงกับตลอดไปอะเหรอ
ใช่
เป็นไปได้
<laughs> จับแทงตลอดไปอ่ะ
เอ้าเหี้ยยืนดูกูเฉยแล้วจิบหายละ
ขั้นสามแล้วจับแทงอ่ะ <laughs> อันนี้ยิ่งช้าเลย
ใช่ต้องดูอย่างน้อย3คนอ่ะ
เอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
2คนเต็ม
ไม่ได้หรอก
อ้าว
ต้องมองไกลเท่านั้นนะ
ไอ้เด็กหรอก
ต้องมองไกล
เอา
เขาตู้ทันไอ้สัตว์มึงอย่า
ไม่ใช่มันไอ้นี่มันอันติของไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรอ่ะกิจกรรมนะไม่ได้อันขั้น3นะ
มึงอย่ามึงอย่า
ปีเตอร์ตกใจ ผิดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย
เกือบกัดเกือบโดนจับแทงแล้ว
เอามันขั้น3แล้วเหรอ ยัง
ยัง
โอ้โหมันดูดแบบไม่มีเยื่อใยอ่ะ
ว้าไม่น่าหลบตู้เลย
ดูดช่ำเลย มันดูดช่ำเลยอ่ะ
เดี๋ยวช่วยเอง
ไม่น่าหลบตู้เลย
แต่มันไม่ได้ถาวรนะ
ปีเตอร์ภารกิจเราคือจับแทงเอ้ยไม่ใช่จับแทงอะไรล่ะโอ้ยต้องรอด4นะระวัง
โอ้
ระวัง
มีคน
ยชิบหายแล้ว
แล้ว
ฮิวไหมฮิวเลย
อยู่
โอ้ยกูนะคนแรกแล้วล่ะ
เรียบร้อยชิบหายแล้ว
หลบตู้ได้หลบหลบตู้ได้หลบ
โดนแน่
หลบตู้ไม่ทันแล้วเนี่ยพี่ช่วยด้วย
ข้ามหน้าต่างก็ได้
เรียบร้อย
หรือว่าสไลด์ไม้ก็ได้
โอ้ย ไลบอลปะเนี่ย
ถ้าไม่มีที่
ไม่ใช่กูจะละ
สไลด์ไม้ก็ต้องข้ามหน้าต่าง
นี่ไง โอเคครับสวัสดีครับ
แบบนั้นแหละตุ่ม
ผม เขาไม่ยอมโดนจับแทนหรอกนะผมหลอน
นั่นแหละวิธีต้าน
เมื่อกี้โดนอะไรโดนโจคาตู้อะ
จะจบการตัวครับพี่
โอเค
มันไปทางคนแขวนมันไปทางคนแขวน คนแขวนคนนานอ่ะ ไม่ใช่คนใหม่อ่ะเออ เหมือนจะขั้น3ไม่มีวันหมดนะ
จะตลอดไปครับ 100%
เออ งั้นไม่ต้องฮิวหรอกพูดตรงๆไม่ต้องฮิวหรอก เสียเวลา งั้นไม่ต้องฮิวหรอก หมดว่ะ
เฮ้ยเอา
หมดว่ะเสร็จแล้วจับแทง
เอ๊ะแสดงว่าจับแทงอันนี้
จับแทงจับแทงจับแทง
โอ้ยเมื่อกี้เสียวเลยเนี่ย
เซลเซลเซลเลย
เจอละ
เดี๋ยวตูดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่ขั้นสามนะ
ช่วยด้วย
แต่ขั้นสามอยู่นะ
โอเคกูเข้าตู้
ไม่ต้องฮิวหรอกฮิวไหม
เลยนี่
ฮิวก็ได้ดูดีกว่า
ช่วย Peter ก่อน
ฮิวเถอะฮิวเถอะฮิวเถอะ
อ่า เวลาลมฮิว
เพราะ
เอาไงสรุปฮิว
มันไม่ได้ขั้น ตอนตลอดไป
ฮิวก็ได้ครับ ต้องฟังเสียงดีๆอ่ะ
แต่ถ้าตายหนึ่งคน
ผมหลอนนะตอนนี้ผมหลอนมากช่วยด้วย
ที่ชิบหายละ challenge ยากเลยแล้วเจอไมเคิลไป
พี่ไปช่วย Peter นะครับเดี๋ยวผมไปช่วย
ตัวอื่นไม่ได้
น้อง
โอเคครับ
หรือ
อีกคนตะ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  ตะตะตะ
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
ไปแล้วบอก
มันเฝ้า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 มันยืนจุกเลยเฝ้าผมนี่แหละ
เฝ้าใครอ่ะ โอเคงั้นไปช่วยนี้นะ
เฝ้า
ยืนหน้าอย่าจุกนั่นน่ะ
หลุดยังอ่ะ
จะหอมแก้มหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยขีดไม่ขีด
จะหลุดยังอ่ะ
ยังไกลแล้วอีกนิด
เฮ้ยแสดงว่ามันจับแทงกันนะมารอจับแทงกันนะน่ะ
มันรอจับแทงเปล่า
ไม่ ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
ไม่เชื่อลอง
ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
ไม่เชื่อลองดู
ระวัง ตายแล้ว Peter ไม่
ไม่เชื่อลองดู
ภารกิจรอดสี่กูจบเลย
เจอไมเคิลเล่นยังไงอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้โห แล้ว no perk เลยนะ
เฮ้ยมันเล่นนะ
โน
เนี่ย
เปิดทั้งตีอ่ะคิดเอา
โอ้โห
เป็นโดเปอร์ครั้ง้
โอ ยก็วนมาเจอกูจนได้เนาะคนไทยเอ้ย
เลยนะ
เราเล่นแบบเอาคอนเทนต์อ่ะเราไม่ได้เล่นจริงจังอ่ะ
หลุดไปแล้วน่ะเอากลับไปแล้ว
ใช่เอาขอเทป
กลับไปไหนเอามาหากูสิ
ไม่รู้กลับไปไหน
กลับมาหากูสิ ดูดิมึงดูอะไรมึงดูทำไมมึงดูทำไม
เมื่อกี้ ถ้าดูจากเขาปุ๊บจะโดนจับแทงคา
มันดูดผมเรียบร้อย
โดน
จับแทงแน่นอนเรียบร้อย
เรียบร้อยบ๊ายบายครับ เอือ
เหี้ย
<laughs>
มันดูดแบบว่าเอาตัวติดผมเลยอ่ะ แล้วมันไม่มีตู้
นั่นแหละครับนรก
เรียบร้อย
แล้วมันเอาแค่เศษหลุมศพนะ แทงเสร็จหมดขั้น3นะ เอาแค่เศษเสี้ยวมาเนี่ยนะ ขนาดเศษเสี้ยวมันยังดูดนานขนาดนั้นอะ
เสียเซี่ยวมาดูดไวกว่าแบบไอ้นี่
เขาแปลกๆละ
กูโดนกวนกูโดนกวนกูโดนกวน อดจริงรู้แล้ว แต่ถ้าตายคนนึงอดทั้งตี้ <laughs> อดแน่ๆมันมีคนแช่งอยู่แล้วอ่ะ
ไม่แล้วเราเจอไมเคิลเนี่ยแหละไม่นานรอด
ใช่แล้วดูดิ no perk no perk no perk no เอามาดูนะ คุณคอดิต คุณทีมู
วิ่งยาว
ไล่ทีมู
วิ่ง
หาเครื่องไม่เจอพี่
ข้ามข้ามข้าม <laughs> ไม่
โอ้ยค้างเสียละ
เอาค้างเรียบร้อยเรียบร้อย มันจูบขนาดนั้นก็ต้องไม้หน่อยแล้ว
ทิ้ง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 
โอเคหมดเลยดิ
จริงๆเปล่า ตัวแดงแป๊ดแล้วสิเขินอายมันแดงแป๊ดแล้วล่ะสิ
แสดงว่าหมด <laughs>
โอ้
อะไร
อุ้ย
มีคนแอบตู้ลอยมาอะไรขนาดนั้น
<laughs> เอาเขาเรียกมันก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนดิ
ไม่ให้ออก
เครื่องอยู่ไหนหมดวะน่ะ หาไม่เจอ
หาไม่เจอเหมือนกันตอนวิ่งมา
คนหาท่อเจอก็ยังแจกนะ นี่แต่คนรอดคนหนึ่งก็หาท่อแจกคนเดียวอะ
เอาไม่ได้ดิแจกคน
อยู่ใกล้
stream เปล่า <laughs> อ่ะ
แจกคน
มีแรงจูงใจแล้วครับมีสปอนเซอร์หลักใครออกท่อได้เอาไปเลย
เนี่ย
DLC 1 อัน
สองคนเนี่ยคนใด
นี่
นี่
คนหนึ่งต้องรอดอะหรือถ้ารอดสองก็
คนหนึ่งต้องตายคนหนึ่งต้องรอดด้านหลังเข้าหลังเข้าคนปั่นไฟหลังเข้าหลังเข้าหลัง หลัง
เล่นไม้ไปเลย
เห็นแต่ไกลเลยเมื่อกี้ แอบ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 
<laughs>
ตอนเนี้ยมันเป็นเปลี่ยนจากเกม Dead by เป็นเกมซ่อนแอบแล้วเว้ย ใครเจอท่อ
ไม่ให้หาตัว
เอาไปเลย DLC นะคือ มีสปอนเซอร์หลักนะ
คือไม่เก่งว่าไปก็ได้แต่อย่างน้อยขอให้มันแบบ เออ
แจกคนเดียวหรือแจกทั้งตี้เขาบอกว่ายังแจกนะ
นั่นนะ
ไม่เขาแจกแต่คนที่รอดตอนเนี้ย
เอ้ยหาเรื่องให้เสียตังค์หน่อยเว้ย
แล้วไม่เก่งจับจับเริ่มเริ่มจับ
มันยังไม่เขินอีกเหรอ
แจกคนออกได้กับ คนที่ตาย
อ๋อ
เปิดตู้อ่ะเปิดตู้อ่ะ
เอาแล
เพื่อน้
ว
แจกคนออกได้ กับคนที่ตาย
ก็สองคนสุดท้ายนั่นแหละโอ้ย
โอ๊ย
ไม่คนที่ตายให้เพื่อนออกก็คือเราไงเราตายให้เพื่อนออก
กระตุกอ่ะ
<laughs> Peter กับผมใช่ไหมที่ตายให้เพื่อนออกอ่ะ <laughs>
กระโดดเล่นแล้วล่ะล่าสุดเนี่ยกระโดดเล่นแล้วล่าสุดเนี่ย
ไม่แต่ถ้าจะพูดแต่ถ้าจะพูดตอนนี้ก็แจกไปเลยถ้าจะแจกก็แจกไปเลย
พี่กบเติมเปล่า พี่กบเติมเปล่า ยัง เวลามีอยู่ยังเนาะ เอาไว้ก่อนนะ
<laughs> เจอยู่คนเดียวเดี๋ยวมา
ตายแล้ว เพื่อนหาที่ออกไม่ได้อดทั้ง
นั่นละ จะละ
นกขึ้นหัวนะครับ
คู่
ขอเด็ดนกขึ้นหัวนะครับ
เข้ามาเลยครับเข้ามา เข้ามาเลยครับพี่
อีกาขึ้นหัวแล้วครับพี่น้องครับจังหวะนี้ยังไงครับ
พี่ก็มาเลยครับพี่
กาหัวอยู่หนึ่งตัวครับ
ผมไม่ยอมให้
แต่มันก็อยู่ <laughs> มันก็อยู่กับคุณทีมูอยู่นะ
ดูดหรอกครับ
เอ้า
ตอนนี้รีเบคก้าล้มไล่เลยครับจังหวะนี้
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งลนนะ
มันจูบเลยอ่ะ
วันก่อนก่อน
มันจะจูบแล้วแทบจะกอดกันเลยมั้งน่ะ
มัน I love you อ่ะมันบอกว่า I love you คุณ
แทบจะกอดกันเลยมั้งน่ะ I love you รีเบคก้าวะท่านมา
I love you ทีมูอะไรเงี้ย
เข้ามาครับคุณเข้ามาครับ
เขาไม่ตีเขาทำอะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่ข้ามไป
เออ
<laughs> ไปนู่นไปนู่น ไม่เอาไม่เอา
อีกคนปั่นไฟเลยอีกคนปั่นไฟเลย
อีกคนปั่นไฟเลยมันเล่นละ
มันเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันไม่เอาแล้ว
มันรอดูมันดิ
มันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้ว มันจับแทงใครไม่ได้แล้วไง
อย่างน้อยผมก็ไม่โดนแทงวะ
เหมือนด่ากูทางอ้อมอ่ะ
มันไม่เอาเลยวะ <laughs> มันกะจะจับแทงให้ได้อ่ะคนดึงอ่ะ
เหมือนด่ากูทางอ้อมอ่ะ
เฮ้ยมาเถอะเอาพี่เดี๋ยว
ตอนแรกพี่ก็โดนแทงเหมือนกันแหละอินดี้แต่ถ้าเรารู้จัก จุดมันอะเราก็ไม่โดนแทงเหมือนกัน
อะไรนะฮะขออีกที
จะบอกว่าทางนี้เมนไม่ขึ้นนะฮะ
<laughs>
เรา เพราะว่าพี่ก็เคยเล่นไมเคิลอยู่เหมือนกันจับแทงอ่ะ ก่อนที่มันจะโดน nerf อ่ะ
รู้แค่คอเด็ดนกสองตัวแล้ว ไม่ตอนโดนจับแทงอ่ะจะหนีแล้ว มันไม่มีตู้มันจูบเลยแบบทีมูโดนอ่ะที่โดนพับ
มาดิ มาผมไม่ให้ไปหรอกครับ
คือเราหนีไม่รอดแล้วคือจังหวะเราหนีมันอยู่ไกลแล้วแล้วเราก็หา
ไม่ยุ่ง
หาท่อหาท่อ
ท่อใต้มัน เจอ
เจอท่อเอา DLC ไป เริ่มแล้ว เริ่มกิจกรรมหาท่อเจอ DLC นะ
อ่า
ถ้าฆาตกรฆ่าถือว่าจบ
แม่งเลย
แอดแอด
แล้วหลุมบ้านเล็กเอามาทั้งสองคนแต่ไม่ได้
แล้วบ้านเล็กไหนอะบ้านเล็กไหนบ้านเล็ก
ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย
ไหนบ้านเล็ก
อะไรวะ
มาเล็กไหนอะ
ไหนบ้านเล็กอะ
อุ้ย
เดี๋ยว
นั่น
โดนแน่ๆ
นั่น แทงแล้วพร้อมแทงแล้ว
เข้าตู้เร็วเข้าตู้เร็วตู้อยู่ข้างหน้านี่เข้าตู้
ใจสู้หรือเปล่า
เอาไม่เข้าตู้อะ เข้าตู้สิรีเบคก้า
ตายแน่รีเบคก้ารีเบคก้า
อุ้ย
เข้าตู้
หาตู้ หาไม้
ตู้อยู่ไหนตู้เอ้าอยู่ไกลซะด้วยเอ้ยตู้
ขวาในตู้เนี่ยซ้ายเนี่ยหลัง
เอา
เรียบร้อยไหม
เอ้า
เรียบร้อย
เอาเขาไม่ทำเนี่ย
แทงด้วยโมลีแทน
อ๋อโมริโมริโมริ
เขาบอกไม่เป็นไรโมลิก็มีปะ ไม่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 
<laughs>
ไม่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  ไม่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  หมดแล้ว อ้าว อุ้มอย่างนี้แปลว่าไง อุ้มอย่างนี้แปลว่าไงปล่อยว่ะ
ปล่อย
ปล่อยว่ะ พี่พลอยเจอเรื่องเสียเงินแล้ว
ปล่อยเพื่อน
ได้แค่สองคนสุดท้าย
เฮ้ย
ใช่แต่ว่าก็เสียเงินอยู่ดีไง อ้าว
อ้าวแตกอย่างงี้
มาหมด
ไม่โมลี่หรอก หลุดแล้วไงหลุดแล้วไง
ไปหาท่อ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 
โอ้ย
เออพยักหน้าให้ไปไปไปหาท่อไปเขาบอกไง
เจอท่อแล้วค่อยฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฆ่าตายคาท่อ
กลาง map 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 คิดว่านะ มีความเป็นไปได้อย่างสูง
กลางแมปวะ
possible
โหแล้วถี่มาก
ไปนู่น
แล้วไปจริงเหรอ
จะช่วยฟังเสียงท่อ
ไปจริง
ท่ออยู่ไหน
เอาขวาเอาขวาเอาขวาขวา
แล้วไปจริงแล้วน่ะ
ไอ้บ้านไอ้ห้องใหญ่ๆอ่ะเมื่อกี้ขวาขวา ลองไปดูตรงนั้น
ฮะ
ลองดูหาดู มีไหม
ที่มันได้ยินเสียง
ฮะ
ใจสู้หรือเปล่าวายไม่บอกมา น่าจะกลางแมปไอ้ตรงกลางเลยอ่ะไอ้ที่มีชั้นสองอ่ะเออเนี่ยตรงนี้ปะ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวหมกไข่วะเนี่ย
อุ้ย <laughs>
อย่างเดียวใช่ไหม
โอ้ยค้าง
สอง
ไป
มีไหม
ไม่น่าชั้นสองชั้นสองไม่ค่อยมี
โอ้ยชั้นสองไม่มีอยู่แล้ว ต้องติดกับพื้นอ่ะ
มุมสุดหรือเปล่าเนี่ย
ก็อาจจะใช่ ขอบแมปอ่ะ <laughs> จะเอ๋
อ๋อ
เนี่ยได้ยินละ อ้าวพี่พลอยได้เสียตังค์เว้ย
เฮ้ยเออ <laughs>
เสียสองดีดีกว่าเสียสี่ว่างั้นคอยบอก
คนจีน
<laughs> ขอไม่นับหรือเปล่า <laughs> เขาปล่อย
คนจีนงงมึงเป็นที่อะไรกันไม่เอา perk กันมาทั้งตี้เลย
งงมาดิงงมาดิ
เอาอันไหน